มีนาว สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับโมอีกแล้วนะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้โมพาทุกคนนะคะอยู่ พาทุกคนมาที่ตลาดนัดหัวมุมนะ วันนี้พานิวมาตัดผมนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่าเออนิวตัดผมร้านไหนอะไรอย่างงี้เนาะวันนี้ก็มานั่งรอนิวก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปกินข้าวกันนะ นี่เดี๋ยวโมให้ดู รอนิวตัดเสร็จก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะ เพราะว่าวันนี้โมอยากโมอยากกินเหมือนเนื้อย่างอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปร้านเนื้อย่างที่ที่โมก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะ เออ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองกัน แต่ตอนนี้เรารอนิวก่อนนะ ชื่อร้านว่า พี่คะชื่อร้านว่าอะไร ดังดังดัง ชื่อร้านดังดังวินเทจนะคะ อยู่ตรงกลางๆตลาดแหละ เดี๋ยวรอน้องนิวตัดผมก่อนว่าจะหล่อเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะทุกคนก็น้องนิวก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าเขาจะหล่อมากแค่ไหนนะคะ เฮ้ยเขินนะเขินนะตีเขินนะนี่นะคะชื่อร้าน นี่ดัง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 วินเทจโอเคค่ะทุกคนก็น้องนิวก็ตัดผมเสร็จแล้วนะคะ นี่เลยหล่อหรือเปล่า
อันยองกาเซหยอย
<laughs> ไหนเธอเธอหันข้างให้เขาดูหน่อยได้ไหมคะ เหมือนลีมินโฮเลยอะหล่อมากเลยนะ โมชอบมากเลยนะ แล้วเดี๋ยวนี่ก็เรากำลังจะเดินไปร้านเนื้อนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะโอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ถึงร้านที่โมจะมากินแล้วนะคะ นั่นก็คือร้านเนื้อล้วนๆนะคะ ใครสายเนื้อห้ามพลาดนะคะ อันนี้คือเซตที่โมสั่งมานะคะ แบบใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมาพร้อมกับเตาย่างแบบนี้นะคะ แต่เกรดแบบพรีเมียมสั่งมาเซต บี สี่ร้อยแปดสิบเก้าบาท มีชุดผักมาให้ด้วยนะจิ้มพริกไทย จิ้มเกลือเกลือ อืม อร่อย
<laughs> ทำไมน่าเครียดอะน้องเขาเรียกว่าอร่อยน่าเครียดเลยเหรอ
อืม มีความแบบ นุ่มมันอ่ะ แล้วก็หอม หอมพริกไทยอ่ะเต๋
อันนี้อะไรนะครับ
อ่าอันนี้คุโรเกะ A โฟ ค่ะเป็น ribeye ค่ะ
คุโรเกะ A4 เป็น ribeye
อร่อย
นี่น้องลองพรีเมียมเลย
เท่าไหร่สี่ร้อยกว่าบาท
หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบว้าว อันนี้ก็จะเป็นส่วนลิปอายเนาะ
ลองแบบไฮไลท์ก่อนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใส่เห็ดไปด้วย
โว้โหลายสวยมาก
ดูดูตรงเส้นมันมาเด็กข้างในยังแดงอยู่เลย เนื้อก็คือต้องจิ้มเกลือกับพริกไทยเท่านั้นนะ
เป็นไงบ้างไหนบรรยายดิ
นุ่มมาก นุ่มๆมันๆอร่อยกว่าไหมเหรอ ก็มันจะได้ความความนุ่มกว่า ความละลายอ่ะ
อุ้ยสงสัยต้องให้ลิ้นของคนใส่เนื้อจริงๆซะแล้วละเนี่ย
เอาละ อร่อยไหมคะ
ยังไม่กินเลย
<laughs>
อันนี้คือเนื้อไฮไลท์เลยแต่ว่าวันนี้
ใช่
เนื้อ A5 หมดอันนี้คือเนื้อล้วนอันนี้คือเนื้อเดี่ยวส่วนอันนี้คือเนื้อคู่
มีมงมีมง
โห
อร่อยไหม
กลิ่นเนื้อแบบตีเลยแบบแบบนุ่มละลายในปากเลย
ใช่
กินแล้วแบบรู้สึกถึงเนื้อวัวที่ถูกเลี้ยงที่ญี่ปุ่นเลยอ่ะ
เออมันมันนุ่มละมุนเนาะ
ใช่ใช่ละมุนแบบมาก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 เลยอะน้องเขาเขาว่ามันอร่อยมากเลยนะ
เออ
นี่ได้แล้ว อืม
นุ่มมาก
เปิดประสบการณ์ใหม่เขาเลยนะ เอาจริงๆเขาประทับใจมากเลยนะแต่เขาลองเนื้อธรรมดามั่ง เดี๋ยวเขาลองแบบธรรมดาก่อน แต่จริงอันนี้ก็คือเนื้อไทยนะถาดถาดเนี้ย
อืม
ไหนลองเนื้อไทยดู อืมแต่เนื้อไอเนี้ยที่ A4 นะมันจะแบบ ล้ำลึกกว่า
มันจะมีความ texture จะนุ่ม
ร่องรอยเหรอ
อ่ะ เสือร้องไห้มาลองแบบว่าเป็นไทยๆบ้างเนาะ จิ้มแจ่ว อร่อย
อร่อยทุกอย่างเลยเลย
มาเดี๋ยวโมจะมาเซลฟี่กันนะทุกคนนะ เซลฟี่ตีก่อน
เฮ้ยเด๋อเลย ทำไมเด๋อ อืมเนื้อ A4 ก็อร่อยเหมือนกันนะนี้
แจ็คแป๊บโฮเหรอ
ประทับใจมากเลย
ก็หมดอ่ะถาดแบบไม่ใช่เล็กๆนะทุกคนก็คือใหญ่อยู่นะ แล้วก็ถาดอันนี้อีกอ่ะ หมดอ่ะ
น้องต้องลองเนี้ยทีเด็ดเลย
คิด
A4 กับวาซาบิ
อาจจะเล่นมุกซะหน่อย
จืดหนึ่งอ่ะ เฮ้ยวาซาบิอย่างเงี้ยอร่อยเลยอ่ะ
หอมมาก อืม
เป็นไง
วาซาบิหอมนุ่มมันละมุน คำนี้ขอมอบให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ
มันอยู่ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อย กรัมตัวนี้ แต่ว่ามันจะไม่ได้ชั่งกรัมเหมือนตัวนี้ ตัวนี้มันจะชั่งเป็นกรัม
อร่อย
สวรรค์เลยปะ น้องเขาอยากกินแล้วอ่ะอยากจะวางกล้องแล้วก็จะกินเพียวๆแล้ว
ไม่ ไม่ไม่อยากให้กินเลย
<laughs>
โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็พาทุกคนนะคะมาออกข้างนอกนะคะ พามากินร้านเนื้อล้วนๆเนาะที่ตลาดนัดหัวมุมนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้โมกับนิวด้วยนะกับช่องมีนาวนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มีนาว
เท่าไหร่
พันสี่เก้าสิบค่ะพันห้า
สรุป ตอนท้ายติดใจอะไร
ติดใจวาซาบิเนื้อ A A สี่ เนาะ
มองหรือว่า
อร่อยอ่ะ
ก็ได้ด้วย
คือถ้าจะกินต้องกินแบบนี้อ่ะ
น้องขออนุญาตนะลูก
ครับ
ครับ
มา ตัวนี้เป็นคาโกจิมะนะครับ A5
A5 เหรอครับ
ใช่จ้ะ
อ้าวแล้วบอกหมดพี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ของขายหมดเลยแล้วตัวแถมแต่ตัวนี้ต้องกินนะ ตัวนี้ดีมาก
ครับ
อันนี้คือ A5
เอ ไฟ
A ไฟว์ เออมันจะมีแบบความหนาและนุ่มอ่ะ
อาจจะไม่ได้นุ่มเท่าแบบพวกคามคันแต่ว่า
โอ้โหเยอะขนาดนี้
อืม นุ่ม อันนี้นุ่ม แต่ A สี่ จะมันเยอะกว่า บ๊ายบาย